การเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ประมาณ 700 กิโลเมตร เวลาเดินทางราว 8-10 ชั่วโมง รถโดยสารประจำทาง ขึ้นได้ที่สถานีขนส่งหมอชิต มีบริการทั้งรถ VIP รถปรับอากาศชั้นหนึ่ง ชั้นสอง เวลาเดินทางประมาณ 9 โมงถึง 10 ชั่วโมง ค่าโดยสารประมาณ 500-900 บาท แล้วแต่ประเภทของรถไฟ ขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพง หรือสถานีกลางบางซื่อ มีทั้งขบวนด่วนพิเศษ ด่วน รถนอนปรับอากาศ เวลาเดินทางราว 11-13 ชั่วโมง ค่าโดยสาร ชั้นสองนั่งธรรมดา 400 บาท รถนอนชั้นสองปรับอากาศ 700-900 บาท รถนอนชั้นหนึ่ง 1,200-1,500 บาท เครื่องบินใช้เวลาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาที
เชียงใหม่สถานที่ท่องเที่ยวน่าไป
วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร สัญลักษณ์แห่งศรัทธาและความเป็นล้านนา ที่อยู่คู่เมืองนี้มามากกว่า 600 ปี ทุกเช้าผู้คนจะได้ยินเสียงระฆังและกลิ่นธูปลอยคลุ้งในสายลม บันไดนาคเจ็ดเศียรกว่า 300 ขั้น นำทางขึ้นสู่วัดพระธาตุทองคำ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า พระธาตุดอยสุเทพไม่เพียงเป็นสถานที่แห่งศรัทธา แต่ยังเป็นจุดชมวิวที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา มองเห็นเมืองเชียงใหม่ทอดยาวท่ามกลางขุนเขา สำหรับชาวเหนือ การได้มาสักการะพระธาตุดอยสุเทพสักครั้ง เปรียบเสมือนการได้กราบหัวใจของแผ่นดินล้านนา
เหนือขึ้นไปอีก คือยอดดอยที่สูงที่สุดในสยาม ดอยอินทนนท์ ดินแดนแห่งสายหมอกและความศรัทธา ที่นี่ไม่เพียงเป็นแหล่งธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ แต่เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาหลากหลายเผ่า ที่ยังดำรงวิถีชีวิตเรียบง่ายตามขนบล้านนา ยามอาทิตย์แรกของวันโผล่ขึ้นเหนือขอบฟ้า แสงสีทองสาดกระทบยอดพระมหาธาตุ ราวกับธรรมชาติและศรัทธาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ดอยอินทนนท์จึงไม่ใช่เพียงยอดเขา หากแต่ยอดแห่งจิตวิญญาณของชาวล้านนา ที่คอยเตือนรับผู้มาเยือนด้วยความสงบและความงามที่ตราตรึง และหากอยากสัมผัสวิถีล้านนาอย่างแท้จริง หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาแห่งนี้คือคำตอบ แม่กำปอง หมู่บ้านเล็กกลางขุนเขาที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิม บ้านไม้เก่าเรียงรายตามแนวห้วย สายหมอกบางๆ คลอเคลียยอดไม้ราวกับภาพฝัน ผู้คนที่นี้ใช้วิถีเรียบง่าย เป็นมิตร และยึดหลักพอเพียง วิถีท่องเที่ยวชุมชนที่ผสานวัฒนธรรมและวัฒนธรรมอย่างลงตัว แม่กำปองไม่เพียงแต่เป็นที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนาให้คงอยู่ท่ามกลางกระแสโลกสมัยใหม่
อาหารขึ้นชื่อของเมืองเชียงใหม่
ข้าวซอยเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือ ลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยว ใช้เส้นไข่ลวกในน้ำแดงที่มีกะทิและเครื่องแกงหอมมัน รสชาติเข้มข้นไม่เผ็ดมาก ใส่เนื้อไก่หรือเนื้อวัว ด้านบนโรยด้วยเส้นทอดกรอบ กินคู่กับเครื่องเคียง เช่น ผักกาด หอมแดง และมะนาว น้ำพริกอ่อง เป็นน้ำพริกประจำภาคเหนือ ทำจากมะเขือเทศ หมูสับ และเครื่องแกง รสชาติเปรี้ยว เค็ม หวานกลมกล่อม ไม่เผ็ดมาก นิยมกินกับผักสดหรือผักลวก และข้าวเหนียว ถือเป็นเมนูพื้นบ้านที่ทั้งอร่อยและคุณค่าทางอาหาร